พวกปลานี้มันก็อะไรกันขนาดนั้น เอ้ยมันไปดูหรือยังละ เอา ไปที่นั่นหรือยังเว้ย เอาก็แค่ปากแสบมันก็ไม่ได้เรื่องยากขนาดนั้น เอาเสียงอะไร เสียงตอกประตูเหรอ หรือว่าตะปูแล้ว เอาละครับวันนี้ผมGumballTH อีกแล้วนะครับผมกับเกม Granny นะครับผมเกมผีคุณยาย นะครับ แต่ไม่ ออกไปได้เลยนะครับนอกจากที่มัน เข้าไม่ได้จริงๆแหละนะครับ อาจจะลอยไปนิดนะก็ปากแสบก็เวอร์ไป ก็รู้สึกที่บอกจริงอะไรก็เถอะ เอาแบบ normal เองก็ได้นะกด continue ไป แต่หลังจากรู้สึกอาจว่าจะ ได้กรีดไหม อาจจะบอกจริง โอเควันที่1มา รู้สึกว่าจะบอกเองก็ได้แหละ นี่คือบ้านเก่านะครับ แต่ไม่ได้พูดอะไรก็ได้นั่นแหละนะครับ มัน มาจากคีโมไป อีกตาเดียวแหละนะครับ ต้องไปแล้วเว้ย โอเคไปก็ได้แหละนะครับ แต่อาจจะได้ยินเสียงก็ ขี้กลัวมั้งนะ ก็เป็น แต่ไม่ได้ออกไปไหนแหละ เจอไหม ก็ อ๋อ ซ่อนได้ไหน ซ่อนใต้เตียง อุ้ย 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 มาแล้ว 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 อุ้ย ปิด ปิด ซ่อนไงดี อ่ะ ใต้เตียง ลบแล้ว ทีนี้มันก็รออยู่ มันจะที่ไหนวะ
Surprise, motherfucker.
เอ้า ก็ไม่เห็นไปนั่นแหละ เอ้า อุ้ย คุณยายอีเหี้ย เอา เราจะไปที่นั่นทำไมกันแล้ว อุ้ยวางกับดักมา เอ้ยมันไปหรือยังล่ะ ไปสิไปไป เออไปละไปละโอเค เก็บไหมไม่ได้เก็บแหละโอเค อุ้ย ซ่อนอีกโอเค แต่ว่าจะได้ยินเสียงแปลกๆนะครับก็ โอ้โหกับดักอะไรยะ เอา ไม่ได้ติดแหละอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยมาแล้ว โอ้ ซ่อนโอเค แต่หวังว่ามันจะ อะไรเนี่ยมีแบตเตอรี่มาอ๋อ อาจจะรู้สึกมันก็จะบอกเอง อุ้ย มาเห็นแบบมาจนได้แล้วนะ โอ้ยเย็ดแม่งเอ้ย ไปเว้ย ไปละไปละโอเค โอเค วาง โอเค จะไปที่นั่นเหรอวะ เอ้ยเหลือแค่ 1:55 แล้วนะครับ โอ้โหรู้สึกอาจจะบอกเองแล้วมันหลอนแล้วขนาดนั้น คุณยายบ้าบอบ้าแตกเลย ก็ตะพาแบบนี้ก็คือสวยไปแล้ว เอ้า มันไปจริงหรือยังอุ้ย
お前はもう死んでいる。何？
ถูกจับ โอ้แม่ง ติดกับมันจนได้แหละ นี่คือวันที่2แหละนะครับ โอ้โห แต่ไฟไม่มีเสียแล้วโอเค เอาล่ะทีนี้ ไปหาออกที่นั้นให้ได้อยู่นะครับโอ้ยอีกแล้ววะอีกแล้วโอ้ย ให้ตายสิวะ วันที่3อีกจนได้แหละ เอาเดี๋ยวอะไรอีกละโอ้ พวกปลานี้มันก็อะไรกันขนาดนั้น เอ้ยมันไปดูหรือยังละ เอา ไปที่นั่นหรือยังเว้ย เอาก็แค่ปากแสบมันก็ไม่ได้เรื่องยากขนาดนั้น เอ้าเสียงอะไรเสียงตอกประตูเหรอหรือว่าตะปูแล้ว เฮ้ย เอ้าเปิดหรือยัง เอ้า เอ้าคุณยายมันหายไปไหนวะ เอ๊ะรู้สึกว่าจะบอกเอง โอเค โอเคอุ้ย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 ค่อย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  ซ่อนซ่อนซ่อน โลกบักว่ะหรือมันจะไม่ใช่แหละ เอา เอาค่อยๆ หยิบเอง โอเค วาง มันไปหรือยังเลยเว้ย
Where are you?
โอ้โหยหนีไปได้เลยนะคนดูนะเว้ย โอ้โห วางกับดักอีกเลยพูดเลยไอสัตว์ เก็บไว้ก่อน โอเค อุ้ยอุ้ยมันไปจนได้แล้ววะ ซ่อนเลย เดี๋ยวถ้าเห็นกับดักเดี๋ยวมันได้ยินเสียงดอกนะโอ้ย โอ้โหรู้สึกอาจจะยองไปนิดนะ โอเค อุ้ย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 ตาย อุ้ย ยี่อีกแล้วว่ะกับดักจนได้ล่ะ โอ้ตาย สนิทมากเลยทั้งตัวแล้ว ก็แค่วันที่4อีกจนได้ละ แต่ว่ามันยังไม่ได้ออกไปไหนทั้งวันทั้งเวรเลยนะมัน บาดเจ็บสาหัสอยู่แล้วอะ พวกโคตรสวย แต่ซ่อนไม่ได้ได้ดิ แต่อีกครั้งสุดท้ายก็พอนะมัน ข้างๆอยู่แล้วอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ยรอยมือมา
ขอพระทำโทษไอ้เฮียนี่อย่างหนัก ขอพระทำโทษไอ้เฮียนี่อย่างหนัก
โอ้ ตายอีกละ แต่สุดท้ายที่ยังก็ตายแล้วอะ โอ้โหเหลือแค่อีกวันสุดท้ายโอ้ ไอ้นี่มันเรืออะไรกันวะ เฮ้ย2 ทุ่มมา แต่หลังจากที่บอกเองซ่อนก่อน อาจจะบอกเองก็ได้แหละนะครับ เอา ก็ไปรู้ที่นั่นแล้วอ่ะมัน กด sabotage อะไรก็ไม่รู้ วางกับดักอีกแล้ววันนี้โอ้โห อุ้ยมันมาแล้ว ก็มาแล้วอีกแล้วเนาะ อาจจะบอกเอง เสียงวางกับดักแน่ๆเลย เฮ้ยรอยเลือดมันก็มาอีกแล้วมันกระเด็นมาอีกแล้ว แต่หลังจากที่บอกเองนะมัน ก็ยากก็ซวยไปแล้วอ่ะ แต่มันตัวสลวยไปซะก็บอกเองนั่นแหละ เฮ้ยมันยองก็เข้ามาอยู่ ถ้าผ่านก็คือก็ ตายอีกแล้วจนได้นะ ตายอีก 2-3 รอบนะมัน ก็ไม่ได้แย่แล้วอ่ะ โอเคซ่อนตู้เร็ว เร็ว โอเคซ่อนได้ เดี๋ยวมันก็เห็นมาอีกแหละ โอเค แล้วจะไปที่นั่นแล้วอ่ะมัน ก็โคตรยากแล้วอ่ะแหละ เอา นิ่งเฉย
What the fuck?
เฮียเอ้ยแต่แล้วหลังสุดท้าย โอ้โหอะไรอ่ะ เฮ้ยมันคืออะไร เฮ้ยอะไรเนี่ยมันอยู่ชั้นบนหรือเปล่าวะ Bye bye ไอ้พวกโง่ จบเกมเว้ยพอขี้แพ้ตลอดล่ะ เสียดายจริงโอเค วันนี้ผมก็ขอจบคลิปอีกแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกด Subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งให้แจ้งเตือนเลยนะครับวันนี้ก็คลิปเจอกันสวัสดีนะครับ แพ้เลย